ครับ พญาบึ้งครับผม ยังไงกะลูกหลานเชฟอ้วนชวนชิมครับ ฝากช่องเชฟอ้วนชวนชิมไว้นำนะครับ ให้มีคนติดตามไม่หลายนะครับ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เชฟอ้วนด้วยนะครับผม สำหรับพญาบึ้งนะครับ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภเฮาหรือเปล่าครับ เดี๋ยวจังได
เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันนะครับพี่น้องว่า
เอาครับ มื้อนี้พี่น้อง นี่ครับ คือทีมงานนะครับ มื้อนี้สิพาไปหยังครับในมุมมืดนะครับ เอาตามกันไปเบิ่งครับผม เดินทางมื้อนี้ค่อนข้างสิแบบว่าคลิปพิเศษนะครับพี่น้อง เชฟอ้วนสิพาไปหยังนี่นำทางเบิ่งครับ โอ้ ทางก็สิค่อนข้างลำบากกันนะครับพี่น้อง ขามร่อง ขามร่องครับ ขามร่อง โอ้ โอ้ ในมือมีหยังเนาะคุณธนาน โชว์แหน่ โชว์แหน่ โอ้ มีฮอดดอก
ขอโชคขอลาภครับ
แม่นบ่ มีหยังแน่ในจานนะ
มีเทียน มีดอกไม้ครับ
โอ้ มีเทียน <laughs> จะไปขอเลข <laughs> เอาครับ ครับ ครับ เบิ่ง เฮาสิไปหยังกันมื้อนี้ อยู่นครพนมนะครับมื้อนี้ อยู่นาแก่นครพนมเด้อ โอ้ เข้ามาในสวนยางแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้ ทีมงานหยังเนาะ เป็นคนยาบ้าวะนี่ คำห้วยคำห้องแท้นี่
ดีนะคะ
<laughs> โอ้โห ตอนนี้เราจะสิข้ามลำห้วยแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ฝนตกมาเป็นเรื่องเลยครับนี่ โอ้โห โอ้ย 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 ไป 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 โอ้โห มีน้ำนะครับ ข้ามน้ำเขานะ โอ้โห น้ำ น้ำใสใหญ่เยือกเลยครับพี่น้อง โอ้ น้ำเย็น โอ้ น้ำเย็นเป็นจังไงครับพี่น้อง โอ้ย เอาเบิ่งครับ จุดหมายปลายทางเขาสิเป็นจังไงครับพี่น้อง โอ้ วันนี้ โอ้โห มีเสียงทักทายมาแล้วครับ สีสันหลายสีสันครับ มื้อนี้เป็นวันพระน้อยครับนะครับ มื้อนี้ 8 ค่ำครับพี่น้อง โอ้ เบิ่งครับว่าเขาสิได้โชคได้ลาภบ่ครับมื้อนี้ โอ้ อากาศเย็นสบายครับพี่น้อง อากาศเย็นสบายเลย โอ้ นี่สุดเราก็มาถึงกันจุดหมายปลายทางของเราแล้วครับพี่น้องมาเบิ้ง อ๋อเบิ้งครับพี่น้อง นี่เพิ่นเดินยังก่อนนั้น
บึ้งครับพญาบึ้ง
พญาบึ้งครับพี่น้องเบิ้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 งใกล้ๆครับพี่น้อง มือนี้เด้อลูกหลานมา ขอโชคขอลาภเด้อพญาบึ้งเด้อครับเด้อ มือนี้ เบิ้งกันครับ คุณท่านนั่นจะได้เริ่มทำพิธีแล้วครับมือนี้โอ้มา เป็นแนวทางครับสำหรับพี่น้องครับ สำหรับงวดวันที่1 ตุลาคม 2564ครับงวดนี้มา นำกันนะครับมาลุ้นนำกันว่า งวดนี้พญาบึ้งของเขาเพิ่นสี ให้โชคให้ลาภกับเขาบ่ครับพี่น้องนี่ครับอยู่บริเวณ
มาลุ้นกันนะครับว่า เพิ่นสิให้โชคให้ลาภเฮาครับ เจ้าที่เจ้าทาง ปู่ย่าเพิ่นรักษาอยู่นี่ให้โชคให้ลาภให้ลูกให้หลานนะครับ
ที่ฐาน
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ ในสวนยางเจ้าที่เจ้าทาน ลูกหลานขอ โชคขอลาภเนี่ยเด้อถ้าว่า สิให้ตัวใดก็ให้คาบออกมาให้ลูกให้หลานหน่อยเด้อ
สาธุสาธุสาธุ อันนี้เขาก็ได้ทำการ เขียนเลขไว้แล้วครับพี่น้อง ตั้งแต่0 ถึง 9นะครับ
ครับ
จำนวน3ชุดนะครับพี่น้องหมด30ตัวนะครับเบิ่งเด้อ เพิ่นสิให้โชคให้ลาภอย่างกับเฮาบ่ครับพี่น้อง
ที่ทานใจ
เขย่าเขย่า
สาธุ ถ้าตัวใดมันจะออกงวดวันที่1 ตุลาเนาะ
2564
2564ขอให้พญาบึ้งคาบเอามาให้ลูกให้หลานเด้อ
เดี๋ยวค่อยมาค่อยติดตามกันนะครับพี่น้องว่าเราจะได้โชคลาภกันนะครับ เอ้ยพญา
พญาบึ้งไง ให้โชคให้ลาภให้ลูกให้หลานเด้อครับเด้อให้เป็นแนวทางให้ ลูกให้หลานได้มีโชคมีลาภพอได้มีโชคลาภแง่ละสิมานะครับเด้อจะสิเอา ผลไม้เกายางมาถวายครับ เจ้าที่เจ้าทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ดีครับน้อง
ลงไปในรูหมด
รู้แล้วอันตัวใดเลยครับ ตัวใด สีออกตัวใดงวดวันที่1 ตุลาคม 2564เนี่ยเอาคาบขึ้นมาให้นะครับ เด้อ ตัวเลขตัวใดก็ได้ขอสามตัวตรงนะครับ เด้อแม่นๆนะครับ เด้อ โอ้ครับ ครับพญาบึงครับผมยังไงกะลูกหลานเชฟอ้วนชวนชิมครับฝากช่องเชฟอ้วนชวนชิมไว้น้ำนะครับ ให้มีคนติดตามไม่หลายนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์เชฟอ้วนด้วยนะครับ ผมสำหรับพญาบึ้งนะครับเบิ้นสิให้โชคให้ลาภ เฮาหรือเปล่าครับเดี๋ยวจังไหนมาเบิ้งกันครับมื้อเช้าเฮามาเบิ้งกันดีครับว่าเพิ่นสิให้เลขไปได้ครับ
เพิ่นเปิดหน้าหกใบอ้าวเริ่ม ใบแรกเนาะ สองเนาะค่ะเนาะ
เอามาลุ้นกันตัวแรกครับ เลข2นะครับ ได้ออกมาแล้วตัวแรก ตัวที่สองเลข5ครับพี่น้อง เลข5เลข5
สอง เลขห้า ใบที่สาม จะเป็นเลขโหเลขสาม ใส่เพิ่นสิให้หกตุเนาะ เพิ่นจังคาบมาหมาหกใบ
ครับ ตัวที่สามก็ได้เลข3ครับพี่น้อง253
ใบที่สี่ ใบที่สี่ เจ็ดนะคะ เจ็ด
ใบที่สี่เป็นเลข7ด้วยครับพี่น้อง
เดี๋ยว ใบที่ห้า สอง ใบที่ห้าสอง
ใบที่ห้าก็เป็นเลข2ครับพี่น้อง
ใบที่หก โอ้คนสิให้หก ลอตเตอรี่ รางวัลที่หนึ่งบ่ เอาเจ็ดอีกเด้อค่ะ เจ็ด
ตัวที่หกสุดท้ายเป็นเลข7ครับพี่น้อง253 727ครับพี่น้อง อ้าวครับ ตอนนี้ครับพญาบึ้งเพิ่นก็ได้ให้รางวัลกับ ให้เลขโชคเลขหมานกับเฮามาแล้วครับหกตัวนำกันนะครับพี่น้อง 253727 ครับพี่น้อง เป็นแนวทางด้วยครับใครอยากมีโชคมีลาภกลับไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกันนะครับพี่น้อง งวดนี้ก็ให้มีโชคมีลาภถูกรางวัลรัฐบาลกันทุกคนด้วยครับพี่น้องสำหรับใครที่เข้ามาติดตามคลิปก็ รบกวนกดติดตามช่องเชฟอ้วนชวนชิมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ กดกระดิ่งสั่นไว้ แจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับทีมงานคุณภาพทุกๆคนนะครับ บ๊ายบาย